สนับสนุนโดย เจนไหนยังไงก็ปีโป้ ปีโป้อร่อยได้หลากอารมณ์ ร้อนๆเหนื่อยๆ ถ้าอยากสดชื่น ดื่มเครื่องดื่มผสมเกลือแร่ยันฮีโก สิบ บาท
หนุ่มโวยลั่นห้องฉุกเฉินด่ากราดเจ้าหน้าที่รักษาแม่ช้ากล่าวหาโรงพยาบาลเป็นโรงฆ่าสัตว์ผอ.ลั่นหยาบคายสั่งแจ้งความเอาผิด
หนุ่มซิ่งรถหรูเปิดปากครั้งแรกไม่เจตนาทำลุงป้าบาดเจ็บด้านกันจอมพลังโพสต์แฉพีทให้การตำรวจบอกลุงป้าขับมาชนเอง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวเย็นอมรินทร์นะคะ วันนี้ศุกร์ที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และวันนี้อยู่กับเรา สาม คน ดิฉันลูกปัดณัชยาสงวนสุขค่ะ
ผมปอนสรันรักษ์สุขศรีครับ
และอ้อลักษิกาประชาสมบูรณ์ค่ะ
วันนี้หลายเรื่องให้ได้ติดตามกัน โดยเฉพาะประเด็นบอกเปิดใจครั้งแรก มีเรื่องที่ต้องติดตามกันหรือเปล่าสำหรับหนุ่มขับบี
ค่ะ
เอ็ม ป้ายแดงนะคะ
อืม
แต่ก่อนอื่นมาดูที่สมุทรปราการกันก่อนคุณผู้ชมมีเหตุการณ์ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปเจอรถต้องสงสัยคันหนึ่งปรากฏเห็นดูแล้ว มันมีพิรุธแปลกๆ
เอ้า
อืม
ตำรวจก็พยายามจะเข้าไปเปิดประตูรถ
ยังไงฮะ
ค่ะ
เออ
แต่จังหวะนั้นคนขับรถเขาเปิดประตูข้างคนขับ แล้ววิ่งหนีสุดท้ายตำรวจถามยังไงก็ไม่พูด
เอา
เคี้ยวอย่างเดียวค่ะ แล้วจอดข้างหน้าไม่ได้หรอ
เออนั่นสิ
เลียบซ้ายไปลงมาจอดแล้วก็ขอโทษ
เออ
ไปซะไวเลย
นั่นน่ะสิฮะภาพชัดเจนไวเหลือเกินครับ
อ๋อ เหมือนรีบจัง
ค่ะคุณผู้ชมไปเรื่องของฟ้าฝนกันบ้างค่ะช่วงนี้เนี่ยพายุฤดูร้อนถล่มในหลากหลายพื้นที่เลยไปกันที่แรกก่อนปทุมธานีค่ะเกิดขึ้นที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งคุณผู้ชมฝนมาลมมาเด็กปั๊มเนี่ยวิ่งหนีกันกระเจิงเลยค่ะ
พายุฤดูร้อนก็จะยิ่งแรง
ค่ะ
ตรงนี้เป็นสิ่งที่ต้องติดตามกันต่อแล้วก็รับมือกันเอาไว้ด้วยนะคะในขณะเดียวกันที่อยู่อุดรธานีรับมือทุกวัน
อืม
ทุกวันที่ต้องรับมือก็คือเรื่องของคนที่อาการไม่ค่อยปกติอาละวาดออกมาเห็นบอกว่าที่อุดรธานีมีถึงสองเคสด้วยกันไปดูเคสแรกก่อนกรณีแรกเป็นหญิงสาวหน้าตาดีที่พ่อแม่บอกเอาไม่อยู่แล้วถ้าทางเอาไม่อยู่แบบนี้ต้องเรียกคนที่เกี่ยวข้องรวมไปถึงหน่วยงานเข้ามาพาเธอคุยกันดีๆบอกไปเดี๋ยวมีอะไรคุยกับพี่ แม่ขังไว้ในบ้านข้ามวันข้ามคืนข้าวน้ำก็ไม่ให้แม่กินสุดท้ายแล้วพอมาแจ้งทางฝั่งของอำเภอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างฝ่ายปกครองค่ะ
อืม
เข้าไปจับเลยเพราะว่าแม่บอกทนไม่ไหวจริงๆไม่งั้นต้องไปนอนเถียงนาชาวบ้านเป็นทุกวันทุกวันแบบนี้ไม่ไหวแล้วคนแบบแม่ อุดรธานีนี่มีทุกวันนะ
มีทุกวัน
บอกว่าคนคลั่งแถวหนองหาน
ไม่มีแม่ที่ไหนอยากให้เงินลูกไปซื้อยา
ใช่
นะฮะคุณผู้ชม ช่วงหน้าครับมาตามกันต่อนะครับกับคลิปที่แชร์กันสนั่นโซเชียลเลยเมื่อวานนี้ บี เอ็ม ดับเบิลยู ครับของลูกนักการเมืองดังเมืองปทุมเฉียวชนกระบะลุงป้าเจ็บหนักนะครับล่าสุดวันนี้เจ้าตัวมีการเปิดเผยความรู้สึกแล้วขณะเดียวกันอีกหนึ่งเรื่องหนุ่มคนหนึ่งฮะโวยลั่นห้องฉุกเฉินด่ากราดเจ้าหน้าที่รักษาแม่ช้ากล่าวหาโรงพยาบาลเป็นโรงฆ่าสัตว์รายละเอียดเป็นยังไงตามมาต่อช่วงหน้าครับ
ลัคกี้นากา มิติใหม่ของอาร์ตทอยที่เป็นมากกว่าของสะสม พร้อมนำเอกลักษณ์ไทยสู่สากลด้วยการออกแบบที่ผสานความมงคลและศิลปะได้อย่างลงตัว เป็นเจ้าของได้แล้ววันนี้ในช่องทางออนไลน์ ร้านอาตงช็อปและร้านหนังสือนายอินทุกสาขา
ไอ
เฮิร์บ
ไอ
เฮิร์บ
ไอ
เฮิร์บ
ไอเฮิร์บไอเฮิร์บเม็ดอมผสมสารสกัดสมุนไพรสี่ชนิด สดชื่น ชุ่มคอ I Herb You Sugar Free ด้วยนะ
ใหม่ อาหารแมวเนโกะ Holistic and Grain Free เสริมวิตามินและแร่ธาตุ มีซินไบโอติก ช่วยปรับสมดุลลำไส้ ช่วยเสริมระบบภูมิคุ้มกัน อาหารแมวเนโกะ Holistic and Grain Free
เมจิกฟาร์มเฟรชเอ้าทำจากน้ำมะพร้าวสด
เมจิกฟาร์มเฟรชน้ำมะพร้าวหอมอร่อยสดชื่น
การกล้วย Live Experience จองบัตรได้แล้ววันนี้ทาง Ticket Melon
ขอเซลฟี่ด้วยได้ไหมคะ ฮะท่ามาอีกแล้ว
สนุกซ่ามิรินดารับจบ
Spotlight จัดงานเสวนาเพื่อผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี สุดยิ่งใหญ่ ในหัวข้อ เอส เอ็ม อี Navigator สองพันยี่สิบห้า ชี้ทางรอด นำทางรุ่งธุรกิจไทย ปาฐกถาพิเศษโดย ดรเผ่าภูมิโรจนสกุล รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง รวมโดยวิทยากรชั้นนำ และผู้บริหารธุรกิจระดับประเทศมากมาย เข้าร่วมงานฟรี เสาร์ที่ ยี่สิบหก เมษายนนี้ ณ อาคาร ซี ดับเบิลยู Tower ถนนรัชดาภิเษก
ลัคกี้นากา นาคาจตุมงคล
เมจิกฟาร์มเฟรชเอ้าทำจากน้ำมะพร้าวสด
เมจิกฟาร์มเฟรชน้ำมะพร้าวหอมอร่อยสดชื่น
แก้ไอขับเสมหะ
ดำดำยาแก้ไอน้ำดำตราเสือดาว ยาสามัญประจำบ้าน อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
นี่เลย ยาแก้ไอตราเสือดาวรสน้ำผึ้งผสมมะนาว แก้ไอขับเสมหะ ชุ่มคอ ยาแก้ไอต้องตราเสือดาว
หม้อพร้อม ชาบูน้ำดำเนาะหมาล่าดิ
เจียวฮอน
ซุปกระดูกหมู ทุกซุปเลยละกัน
จัดไป
feel ชาบูแบบไหนก็มี ฟ้าไทยฮอตพอตน้ำซุปชาบูรสไหนก็ทำถึง ตัวตึงเรื่องชาบู ฟ้าไทยฮอตพอตน้ำซุปชาบู
ซองนี้จอยได้ทุก gen เล เลฉลองครบรอบ สามสิบ ปี แค่สแกนหน้าซอง สุ่ม character และสะสมให้ครบก็แลกของรางวัลสุด cute ฟรี วันนี้ถึง สิบห้า สิงหาคมนี้
สนับสนุนโดยข้าวเกรียบ พี อาร์ Big Bag อร่อยเข้มเต็มซอง โคเวที่หนึ่งของเกล สบู่โอเคเฮอร์เบิลฟองเยอะอาบเพลินช่วยบำรุงผิวสวย
มาดูเรื่องเดือดในห้องฉุกเฉินแต่ไม่ใช่เจ้าหน้าที่เดือดนะคะเป็นญาติคนไข้ อารมณ์เดือดขึ้นมา
ในห้องฉุกเฉินนะนะ
ใช่เพราะว่าเพิ่งอุ้มคนไข้เข้าไปนอนที่เตียงปรากฏว่าพยาบาลไม่มาดูเขาเลยบอกว่าทำไมไม่มาดูแม่จะตายอยู่แล้วนี่มันโรงพยาบาลเป็นห้องฉุกเฉินหรือว่าเป็นโรงฆ่าสัตว์บอกแบบนี้โอ้โหโมโหถึงจุดเดือดจริงๆคุณผู้ชมมีภาพจากกล้องวงจรปิดล่าสุดโรงพยาบาลบอกจะเอาเรื่องเพราะว่ามาโวยวายแบบนี้มันไม่เหมาะสมจริงๆ อย่างไรก็ตามเรื่องนี้มันคงต้องมีการพูดคุยกันนะคะในส่วนของเจ้าหน้าที่เองรวมไปถึงทางโรงพยาบาลแล้วก็ทางฝั่งของคนที่เข้าไปโวยวายอาจจะยังเข้าใจไม่ตรงกัน
ค่ะ
สื่อสารให้ตรงกันน่าจะดีที่สุดแต่การที่คุณไปโวยวายแบบนี้ว่าเจ้าหน้าที่เขาไม่ดูแลล่าช้าเนี่ยทั้งทั้งที่เขาดูแล้วว่าทุกอย่างปกติดีดังนั้นก็ต้องคุยกันดีๆแล้วกันหลังจากนี้นะคะ
ถ้าปฏิบัติตามกฎนะไม่เข้าไปในห้องบางทีก็อาจจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นได้นะครับคุณผู้ชมมาตามกันอีกหนึ่งเรื่องครับเมื่อวานเนี่ยตามกันสนั่นทั้งประเทศเลยนะฮะสำหรับกรณีที่รถหรูคันหนึ่งไปปาดชนนะฮะกับรถกระบะแล้วมีภาพออกมาชัดเจนมาทราบในภายหลังว่าคนขับรถหรูเป็นลูกนักการเมืองดังเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูช่วงจังหวะที่มีการปะทะกันนิดหนึ่งครับ นี่ฮะคุณผู้ชมจะเห็นเลยนะฮะว่าชัดเจนเลยคือขณะที่รถกระบะเนี่ยกำลังขับอยู่
สภ.ท้องที่ที่รับผิดชอบเรื่องของคดีนี้ไปดูที่จังหวัดลำพูนหน่อยดีไหมมีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นคือน้องคนหนึ่งอยู่ๆถูกฟันค่ะ บาดเจ็บหนักเลยนะถึงขั้นที่พอเข้าไปดูภาพนี้แล้วเนี่ยเลือดอาบเต็มมือไปหมดเต็มตัวไปหมดหลายคนตกใจว่าใครทำแบบนี้กับน้องคนนี้ค่ะ
ได้หน้ามันมืดอ่ะ มันใส่หมวกมามัน
เฮ้ย